วันนี้จะมาเล่าเรื่องกระสือนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เรื่องที่พบเจอเอง เรื่องนี้คุณตาของผมเป็นคนเล่าให้ฟัง ตอนที่คุณตายังเด็กอายุ 7-8 ขวบเห็นจะได้ บ้านอยู่ที่จังหวัดสระบุรี คนที่นั่นเขาเชื่อเรื่องกระสือมากๆ เพราะว่ามีคนเคยเห็นและรู้ด้วยใครเป็นคนที่ต้องสงสัยจะเป็นกระสือ เวลากลางวันเขาก็ใช้ชีวิตปกติดี ไปวัดทำบุญช่วยงานไม่ต่างจากคนทั่วไป แต่เวลาบ้านไหนมีคนป่วยก็ไม่ค่อยให้แกรู้ เพราะกลัวแกไปกิน คุณตาในตอนนั้นได้ติดตามพ่อกับแม่ไปเยี่ยมยายทวดที่กำลังป่วย ถึงได้รู้ได้เห็น เขาจะเอาใบหนาดมาไว้ใต้เตียงคนป่วยเพื่อกันกระสือ คนโบราณเชื่อกันแบบนี้ มีปฏิบัติสืบกันมา และก็ให้คนป่วยห้อยเหรียญพญาครุฑที่มีกรงเล็บ เพื่อให้กระสือกลัวอีกเช่นกัน ตามมุมบ้านที่เป็นช่องหรือประตู ก็จะนำใบหนาดมาวางไว้ และสังเกตอาการ คือถ้าหากคนป่วยร้องขอกินทั้งวัน อยากกินนั่นกินนี่ กินในสิ่งที่ปกติไม่กิน หรือกินมากกว่าคนป่วยปกติจะกินได้ นั่นเป็นสัญญาณว่ามีกระสือมาแฝงอยู่ในร่างกาย มากัดกินตับไตไส้พุง เรื่องนี้คุณตาตั้งใจฟังมาก เขาว่ากันว่าคนป่วยที่โดนกระสือกินจะเดินไม่ได้ นอนหลับตาแต่ขอกินทั้งวันทั้งคืน และรู้หมดว่าใครไปใครมาทั้งที่ไม่ลืมตา พอตกดึกหมาแถวบ้านก็จะหอนรับกันให้ระงม เพราะกระสือมันออก มันไม่ได้แฝงกินตลอดเวลานะ ถ้าเฝ้าดูจริงๆ ก็จะเห็นกระสือออกมา ก่อนหน้านั้นลูกๆของยายทวดได้มาเยี่ยมดูอาการกันพร้อมหน้า คุณตาเล่าจากความทรงจำว่า ยายทวดผอมมาก แต่สามารถพูดคุยได้ ความจำยังดี เพียงแค่ไม่สามารถลุกเดินไปทำอะไรได้ด้วยตนเอง ต้องมีคนอยู่เฝ้าหนึ่งคนตลอด คืนนั้นพี่ชายกับน้องๆมีลุงใหญ่ คืนนั้นพี่ชายกับน้องๆมีลุงใหญ่ พ่อ และอาหญิง อาสาเฝ้ายายทวด เพราะไม่ได้อยู่พร้อมหน้ากันมานานแล้ว พอช่วงเย็นกินข้าวกันเสร็จ คนก็ทยอยกลับกัน เหลือแต่ลุงใหญ่ พ่อและอาผู้หญิง ค่ำก็ผลัดเปลี่ยนกันไปอาบน้ำพอดึกหน่อยก็เตรียมตัวเข้าบ้าน พ่อกับอาผู้หญิงนอนเฝ้าในห้องส่วนลุงใหญ่นอนข้างนอกห้องประตูถูกเปิดอ้าทิ้งไว้ให้คนสะดวกเข้าออก คืนนั้นรู้สึกว่าอากาศมันแปลกๆร้อนๆหนาวๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร ลุงใหญ่นอนพลิกตัวซ้ายทีขวาทีพอหันไปหันมาทางคุณยายทวดเท่านั้น ก็พบเข้ากับเงาคนเดินผ่าน ลุงใหญ่ตกใจแต่ก็ไม่ได้ร้องอะไรออกมาเพียงเข้าไปปลุกน้องอีกสองคนเพื่อช่วยกันดู คือลุงใหญ่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นผีคิดว่าเป็นขโมย สักพักเงานั้นก็เดินผ่านกลับไปทางเดิมอีกอาผู้หญิงเลยเผลอร้องออกไปว่าเฮ้ย เฮ้ยนั่นใครน่ะ พร้อมกับลุกพรวดเข้าไปทั้งสามคน เงานั้นรีบวิ่งเลี้ยวพ้นประตูออกไป ลุงใหญ่วิ่งตามไปก็ไม่ทัน คืนนั้นเลยทำเอาสับสนกันใหญ่ ด้วยแต่ละคนไม่อาจหาคำตอบได้ เช้ามาจึงนำความปรึกษาญาติญาติเรื่องที่เมื่อคืนเจออะไรมาคืนที่สองจึงมีคนมานอนด้วยเพิ่ม แต่ก็ไม่เจออะไรพอคืนที่สามเลยเจอกันจังๆ ตอนนั้นทุกคนหลับหมด แต่ก็เป็นการหลับหลับตื่นตื่นคือระมัดระวังตัวตลอดเวลามีแสงจากข้างนอกหน้าต่างเข้ามาพอให้เห็นบ้างลูกหลานจึงเห็นกันหลายคนยายทวดเดินแบบกระฉับกระเฉงทางที่ปกตินั้นจะลุกขึ้นนั่งยังต้องมีคนช่วยพยุงแกเดินหายเข้าไปทางเดียวกันกับที่เงาประหลาดนั่นเดินเข้าไปทีแรก ลุงใหญ่ขยับก่อนพ่อและอาเล็กก็ลุกตามกันไปพอดูให้รู้แน่สิ่งนั้นคืออะไรปรากฏว่าไม่เจออะไรเลยจึงพากันเดินกลับไปดูที่ห้องของคุณยายทวดก็พบว่าแกยังนอนอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนลุงใหญ่เลยสั่งอย่าได้ให้ยายทวดรู้ตัวให้ทำตัวปกติ แล้วทั้งหมดได้ผลัดกันเปลี่ยนที่นอนให้อาผู้หญิงนอนเฝ้ายายทวดคนเดียวลุงใหญ่กับพ่อออกมานอนข้างนอกแต่ก็ยังหันหน้าไปทางยายทวด ผ่านไปสักพักทุกคนก็หลับคือแกล้งหลับ ทีนี้เป็นเรื่องเลยครับเมื่อแต่ละสายตาเห็นมีแสงไฟ ออกมาจากตรงจมูกของยายทวดแต่มองไม่เห็นไส้แบบในทีวีนะคือมันค่อยๆลอยผ่านออกมาทางประตูผ่านหน้าทุกคน ลุงใหญ่ก็เห็นแต่ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยต่างพูดกันไม่ออกตื่นมาอีกทีตอนเช้า ลุงใหญ่เรียกน้องๆมาหารือ ใจความสรุปได้ว่าจะต้องปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับ ต้องไม่ให้คนนอกรู้ แต่มันปิดไม่มิดหรอก เมื่อเพื่อนบ้านเริ่มเห็นลูกไฟลอยไปมาเวลากลางคืน ใกล้ๆกับตัวบ้าน ลักษณะจะเป็นรูปไฟ เวลาอยู่ใกล้ๆจะประมาณหัวคน ถ้าเกิดว่ามีคนเห็นจะหลีเล็กลง และเคลื่อนย้ายไป มีคนเห็นกันหลายครั้ง ไม่ว่าจะคนในบ้านหรือเพื่อนบ้าน ลูกหลานเริ่มไม่สบายใจกับข่าวลือเรื่องกระสือ ครั้งหนึ่งตอนที่ยายทวดกำลังกินข้าว กับข้าวเป็นต้มยำ แต่ใส่เป็นพวกเครื่องใน อาผู้หญิงคอยป้อนข้าวเกิดทนไม่ไหว เลยพูดขึ้นมาว่า นี่มาอยู่กับเขาแล้ว ก็กินให้มันน้อยๆหน่อย หัดเกรงใจคนอื่นเขาบ้าง ท่าทีของคุณยายหลังจากได้ยินคำพูดของอาผู้หญิง จึงเปลี่ยนไปทันที จากที่กำลังกินอยู่ แกก็เลิกกิน หน้าตาบึ้งตึง ดูแล้วน่ากลัว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากวันนั้น คุณยายเริ่มอาการทรุดลง ลุงใหญ่จึงเรียกน้องๆปรึกษากัน จะไปหาอาจารย์ที่นับถือมาจัดการ ยุคนั้นการเดินทางไม่สะดวก กว่าจะไปกว่าจะกลับ อาจารย์ไม่ทันมาถึง ยายทวดก็เสีย โดยที่ลูกหลานไม่ทันได้ทำอะไร คนถูกกระสือลงกิน หากญาตินิ่งนอนใจไม่แก้ไข นานวันเข้าคนที่โดนกระสือกินก็จะตาย ร่างกายภายในจะไม่เหลืออะไร ตับไตผีมันกินจนหมด คนตายจะก้นโบเลย จบจากเรื่องของยายทวด ต่อมาแม่ของคุณตาคลอดน้องมาอีกคน พ่อจะระมัดระวังไม่ให้กระสือมากวนเมียกับลูก เคล็ดป้องกันจากคนรุ่นก่อน ไม่ให้กระสือมากินตอนเราหลับ ก่อนจะหลับนอนต้องเอาผ้าอ้อมลูกยัดก้นไว้ และยัดช่องคลอด เพื่อไม่ให้กระสือกินได้ พ่อหลับแล้วแต่แม่ยังนอนกล่อมลูกน้อยอยู่ แล้วกระสือก็มาตามเสาบ้าน เป็นบ้านแบบยกใต้ถุนสูง บ้านไม้ แม่แกร้องขอให้ช่วยที เท่านั้นแหละ พ่อถึงสะดุ้งตื่นมาดู กระสือจึงหนีไป พอถามแม่ได้เห็นไหม เห็นหน้ากระสือ ถามว่าเป็นใคร แม่แกก็ชี้ไปที่บ้านฝั่งตรงข้าม เป็นยายแก่ๆ อยู่กับหลานสาวหนึ่งคน ยายคนนี้กลางวันก็ดูปกติดีทุกอย่าง ติดที่ไม่ชอบคุยกับใครเท่าไหร่ เรื่องยายข้างบ้านเป็นกระสือ พ่อสั่งคนในบ้านไม่ให้บอกคนอื่น ด้วยเกรงอาถรรพ์กระสือ มันจะทำให้มีอันเป็นไป ทำได้คือเฝ้าระวังคนในครอบครัวเท่านั้น เรื่องสัตว์เลี้ยงที่หายบ่อยเป็นอีกเรื่องให้ต้องกังวล ช่วงนั้นมีเหตุที่ไก่ชาวบ้านเลี้ยงไว้หายไปบ่อยๆ ตอนแรกก็คิดไปกันว่าคงเป็นหมาหรืองูอะไรพวกนั้น ชาวบ้านแถวนั้นเลยตัดสินใจเอาไก่มารวมกันไว้ที่บ้านเดียว คือบ้านของคุณตานั่นแหละ ด้วยเห็นว่าพื้นที่กว้างขวางกันแดดกันฝนได้ ที่บ้านคุณตาเป็นบ้านไม้สองชั้น ชั้นล่างจะไม่มีห้องทำไม้ยกพื้นไว้นั่ง นั่งได้ประมาณ 15-20 คน จะกั้นไว้เฉพาะตรงห้องครัวไว้ทำกับข้าวและเก็บของ คนก็เอาไก่มารวมกันไว้ตรงใต้ถุนที่โล่ง แล้วก็แอบดูกันอยู่ในห้องครัวบ้าง บนบ้านบ้าง บ้านสมัยก่อนที่คุณตาอาศัยอยู่ เป็นไม้กระดานช่องว่างเยอะ กระดานมันก็พอจะมีรูให้มองลอดลงไป คนบนบ้านจะหมั่นคอยมองลงไป ผ่านไป3 คืน คนในบ้านยังไม่มีวี่แวว พอมาคืนที่4เวลาประมาณเที่ยงคืน มีลูกไฟลอยมาใกล้ๆบ้าน เห็นเป็นดวงไฟกลมๆ สีแดงส้มๆ ลอยมาจากทิศทางบ้านของยายคนนั้น แต่ดวงไฟก็ยังไม่เข้ามา เห็นลอยไปทางอื่น คืนที่5ลูกไฟถึงลอยเข้ามาหากรงไก่ ไก่ก็ร้องกันใหญ่ คนบนบ้านเห็นท่าไม่ดี ก็ช่วยกันใช้ไฟส่องไป คือต้องเข้าใจนะครับ ยุคนั้นมีแค่ตะเกียง เทียนไข ไฟฉายยังไม่มีใช้ คุณตาบอกว่าพอส่องไฟไปเจอดวงไฟจากที่มันใหญ่กว่า ก็ลดแสงลงเหลือนิดเดียว และเคลื่อนที่อย่างเร็ว คุณตาบอกว่ามันไม่ได้ลอยสูงแบบในหนัง มันลอยได้แค่เท่าคนเดิน และไวได้เท่าคนวิ่ง พอคนในบ้านร้องเอะอะ วิ่งตามกันจนทันที่ดวงไฟลอยเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นก็คือบ้านของยายที่ต้องสงสัยจะเป็นกระสือ เรื่องนี้พ่อได้ไปปรึกษาญาติจะหาทางแก้ไขอย่างไร เท่านั้นแหละข่าวลือไปทั่วหมู่บ้าน ไม่นานยายคนนั้นก็เสีย หลานแกก็ย้ายไปอยู่กับญาติที่อื่นไม่กลับมาอีกเลย คุณตาก็ไม่เคยเห็นแสงนั้นอีก เรื่องกระสือใครบอกว่างมงายไร้สาระ บางทีอย่าลืมนะ ของแบบนี้อย่ารบหลู่คนลองดีส่วนใหญ่ก็เข็ดหลาบกันมาหลายคนแล้ว จะอ้างหลักวิทยาศาสตร์ บางทีอย่าลืมนะว่า เพราะวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ ส่วนตัวไม่เคยประสบพบเจอกับกระสือ แต่มีเรื่องที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังบ้าง กระทั่งปัจจุบันแถวบ้านยังพอมีคนพบอยู่ บางเรื่องอาจจะสั้น ยาว แตกต่างไป ตามแต่ความจำของคนเล่านะครับ และเช่นเคยค่ะ หากชอบโปรดกดถูกใจ กดติดตาม และแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ